กินสบายสบาย
ฮัลโหล
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ตอน
อันเป็นจะได้ฝนตกบ่
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ครับ
เจริญพร
ครับผมยาบ้านเก้าเก้าครับยาบ้านเก้าเก้าครับ
ไปทางไหน โอ้
ช่องเก้าเก้านะ
เก่าลงท้ายเก่าเก่า
ครับยาบ้านเก้าเก้า
เลขมันต้นนี้
ครับครับผม
อืมมัน <laughs>
ตอนนี้อยู่หลายช่องเด้อค่ะพระอาจารย์เห็นว่าโค้งสุดท้ายสายด่วนด่วนตั้งแต่เมื่อวานนี่ยากคักหลายถ่ายคลิปอ้อมประเทศอยู่เลยบ่มีเวลาโทรกลับค่ะพระอาจารย์
โค้งสุดท้าย
ครับ
อันโค้งสุดท้ายก็บ่เปลี่ยนดอกแต่ว่าสิมาเว้าวิธีการให้ฟัง หาเทียผู้อันบ่เข้าใจหาเทีย อันเพิ่นสิว่าเลขจังไดคือสิมาจังซี่เพิ่นสิว่า
ครับว่าไม่ได้พระอาจารย์
อันหลักสิบมันก็เป็นตัวเก่าคือเก่าล่ะเป็น6กับ7คือเก่า หลังจากเทียบ หลักสิบนี่เทียบไป18สูตรเนาะ เทียบไป18สูตร มันเหลือ6กับ7คันเหลือ6กับ7นี่บานนี้ เลยเอา ตัววัดคู่ขี้ไปเทียบ ว่าหลักสิบเป็นเลขคู่ ก็เลยตัดเลข7ออกเอาไปเทียบหลักหน่วย มันเลยเหลือหลักสิบเลยเหลือ6ตัวเดียว คันเหลือหลักสิบเหลือ6ตัวเดียวหลักหน่วยนี่ เทียบไปแล้ว18สูตรนี่มันมี3 5 7มันมีอยู่3ตัว คันมีอยู่3ตัวบาดนี้ ก็เลยว่า3ตัวนี่ มันก็สิหลายโพดแต่ว่ามันก็บ่หลายดอกแต่ว่ามันก็ สำหรับผู้ที่ต้องการเน้นๆเนาะมันก็คือสิหลาย ก็เลยเอาสูตร5ตัว เอาสูตร5ตัวบ่ได้เกี่ยวกับ10กับหน่วยแต่ว่าสูตรนี้ไปได้ทั้ง10ทั้งหน่วย สูตร5ตัว2สูตร คัน2สูตรนี้เอาไปเทียบใส่กัน คันมันส้น2ตัวมันก็มาทั้งคู่คันส้นตัวเดียวก็มาตัวเดียว2สูตรนี้ งวดนี้งวดออก94เนาะงวดออก94มันได้เก้า มันก็มาเก้าอยู่งวดออก37นี่มันก็มา7อยู่ งวดนี้มันได้5มาไล่มาจากพุ่นละไล่มาจากงวด31พุ่นละ งวดนี้มันได้5คันได้5นี่หลักสิบมันเป็นเลขคู่อยู่แล้ว หลักสิบเป็นเลขคู่อยู่แล้วก็เลยเอาไปเทียบใส่หลักหน่วย3 5 7มันไปส้นหาไปส้นหาหลักหน่วย ก็ส้นหาหลักหน่วยนี่ก็เลย ฟันไปคู่เดียว65
ครับตัวเก้าตะครับ
ตัวเก่า65คือเก่า
ครับผม
ปานี้ หลังจากว่า357นี่ ที่เป็นหลักหน่วยนี่ ที่เป็นหลักหน่วย ปฏิว่า อันตก7บ่มักบ่1บ่มักบ่3บ่มักบ่ปฏิว่า มักอยู่แต่ว่าแล้วแต่ผู้ใดสิมัก คันตามใจพระอาจารย์นี่ เอาแต่76กับ67กับอัน65สองคู่63 61แล้วแต่ผู้ใดสิมัก งวดนี้ก็เลยให้ว่าฟันไป65ล่อง67คู่เดียวเท่านั้นล่ะ
ครับ
6 63 61แล้วแต่ผู้ใดสิเอา69บ่ต้องเอาก็ได้ดอก
แม่นอยู่
แต่ว่าคัน
ข้อยก็บ่มักคือกันล่ะ
มันเป็นทุกเทื่อได้ล่ะ คันว่าบ่เอา
เอ๊ะ
ย่ำใดมันมาย่ำนั้น
เอา <laughs>
<laughs>
ทุกเทื่อเด้คันว่าบ่มักตัวใดมาตัวนั้นเด้ อันแต่ว่าในสูตรมันเนี่ยจาก18สูตรเนี่ย18สูตรถ้ามาเทียบแล้วมันเหลืออยู่3 5 7มันเหลืออยู่3ตัว ว่านี่เอาสูตร5ตัวนี่สูตร5ตัวไปเทียบสูตร5ตัว2สูตร
ค่ะ
มันเป็น 2สูตรเด้มันบ่เป็นสูตรเดียวมันเป็น2สูตร2สูตรนี่มันก็เอามาเทียบใส่กันต่างหาก
แต่ว่า
เทียบแล้วงวดก้อนนั้นมันเป็น งวดก้อนมันเป็น9มันเลยออก94เป็นออก94งวดว่างหันเทียบมันเป็น7มันออก37งวดนี้เอาไป เทียบ2สูตรนี่ ใส่กันนี่มันเป็น5คันมันเป็น5นี่เฮาเอา5นี่เพราะว่า คันมีจะเฉพาะ2สูตรนี่ มันสิยืนยันบ่ได้ว่ามันสิเป็น10เป็นหน่วย เฮาก็เอาไปเทียบใส่หลักหน่วยเอาไปเทียบใส่หลักหน่วยเพราะว่าหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่อยู่แล้ว เลขคี่นี่เอาคู่คี่ไปเทียบ3สูตร เอาคู่คี่ไปเทียบ3สูตร3สูตรนี่บ่ได้เกี่ยวกับว่ามันสิเป็นเลขคู่เลขคี่เด้ คือว่ามันได้1กับได้3กับได้7ตัวเทียบคู่คี่มันคันมันเป็นคี่3สูตรจังซี่หลักหน่วยมันต้องฟันตัวเดียวเลยว่าต้องเป็นคี่แน่นอน มันบ่ตรงกันกับเลขที่เฮาหลักหน่วยที่เฮาวางไว้เด้ ก็เลยว่าหลักหน่วยมันเป็นคี่และเป็นคี่แล้ว เอาหา2สูตรนี่เลขหาตัว สูตรหนึ่งหาโตสูตรที่สองก็หาโตมาเทียบใส่กัน มันส้นอยู่ที่หาก็เลยเอาไปเทียบใส่หลักหน่วย คันเอาไปเทียบใส่หลักหน่วยนี่3 5 7มันส้นหาตัวเดียวส้นหาตัวเดียวกัน อัด6 5นั่นละ โตกันไว้6 7 แค่นั้นพอ
อันนี้ ได้เหลือสองตัวนะครับนี่
แมน
ครับแคบลงนะครับ
แคบลงอีก
ครับผม
ส่วน6 3 6 1แล้วแต่ผู้ใดสิมัก แล้วแต่ผู้ใดสิมักแต่ว่าให้6 5หนักคือเก่า
ครับ
6 6 5 6 5 100% 1000% เนาะเนาะ
100%
ครับ
อ่า
6 7โตกันแต่ว่า
ตัวกัน
7ตัวกันนะคะ
อันคอแม่มีอีกอันหนึ่ง
วางได้ครับ
6 นี่ ส้นทั้ง10ทั้งหน่วย
อืม
เป็นหยังคือบ่เอาไปไว้หน่วยสั่น ก็เลยว่าเอาตัวเทียบคู่คี่นี่ล่ะมาเทียบว่าหลักสิบมันเป็นเลขคู่ ก็เลยเอาไว้ทั้ง เลขคู่ ท่านเด้เอาไว้ทั้งหลักสิบ
ไม่ได้หรอกฟันไปเลย
เอาไว้ทั้งหลักสิบเพราะว่าอันสูตรพระอาจารย์มันซับซ้อนมันหลายสูตร
ลงทุนน้อย
<laughs> นับจนหลงจะว่า
อืม
เฮ็ดกันผู้บ่เคยเห็นนี่มาเบิ่งกันสิมืดตึ๊บพุ่นละ
ครับเป็นอันว่าบ่ได้กลับเป็นบ่อาจารย์
ไปกลับด้วยก็ได้จ้ะ
อัน กลับก็ได้บ่กลับก็ได้เพราะ
ไป
ครับ
ว่า
กลับด้วยกัน
6 อยู่ทั้ง10ทั้งหน่วย7ก็อยู่ทั้ง10ทั้งหน่วยแต่ว่าเอาคู่คี่ไปเทียบแล้ว
ครับ
มันสิเป็น ซ้ายเป็นขวาของไผของมัน
ครับ
คัน6 7ก็6 7คัน6 5ก็6 5ไปจังซี่นะ คันผู้ใดมากลับก็ได้บ่ได้ห้าม
ครับ
ผู้ใดสิมากลับก็บ่ได้ห้าม ตกลงว่าเอา6 5ตัวหนัก
ครับผม
6 7ตัวรอง
ครับ
สองคู่แขน พอ <laughs> จะไปออนไลน์ เมื่อผู้ใดสิมัก6 1 6 3ไปก็แล้วแต่ละ บ่ได้ห้าม
ล่างอย่างเดียวบ่อาจารย์
ลางนี่ลางบ่แม่น
ครับผม
เมื่อผู้ใดสิไปกันบนก็แล้วแต่ละบ่
ไป
เออ
บนล่างเลยจ้ะบนล่าง
ผู้ใดมักไปบนก็
เปลี่ยนว่า
มักไปบนกันแล้วแต่ว่าบนมันบ่มีเลขตัวหมู่นี่นะ
ครับ เน้นล่างกันบนนะครับ
บนมันบ่มี
เน้นล่างกันบน
มันมีแต่ศูนย์กับมันมีแต่0กับ6ไหม ข้างบน6ก็มีอยู่แต่ว่า ตัวคู่มันเป็น0แต่ว่าตัวหนึ่งหาเอาแต่ว่าหันพระอาจารย์บ่ให้หรอกเพราะว่า บ่ได้ไล่กันคือสูตรล่างมันหลายสูตรมันเทียบแล้วซอมันสิออกมาจังซี่ มันรวมแล้วก็ตก40สูตรเนาะ
ครับ
ตก40สูตรจังเอามาเทียบให้ฟัง คันเอามาเทียบกันยามใดมันก็เข้ายามนั้นมันก็ส้นอยู่แต่ว่า อันหลักสิบงวดวังหัน มันหนีไหมสูตรหลักสิบหนีไปหลักหน่วย ก็เลยหลักสิบงวดนี้ก็เลยเอาสูตรเทียบคู่คี่มาเทียบหกสูตร เทียบหกสูตรมันเข้าเป็นเลขคู่ซะสี่สูตรเป็นเลขคี่สองสูตรก็เลยเอาเลขคู่นี่ หกตัวเดียว ฉันนี้
ครับ
สรุปว่าฟันธง65กัน67แม่นบ่ค่ะอาจารย์เน้นล่างกันบนขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
แม่น มีซ้ำนี่ล่ะ
FC สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร เจริญพร
ครับสาธุสาธุ
เกือบในวงพรได้สักอะไร
เน้นล่างกันบน
นี่นะ
หน่อยๆบ่หลายเน้นเน้นเน้นตัวตรง แล้วถ้าผู้ใดสิกลับเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะ
เน้นล่างกันบนเด้อค่ะเด้อ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
โค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ โค้งสุดท้ายของอาจารย์ปริศนานะคะ ฟันเม็ดเดียว65 67กัน